สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนก็ยังอยู่ในโหมดของกะฉ่อนพระเครื่องนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเรายังติดตามนะครับผมกับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับผมซึ่งเหรียญรุ่นนี้เราได้มีพิธีกรรมในการปลุกเสกแบบยิ่งใหญ่อลังการไปแล้วนะครับที่วัดบางแวกภาษีเจริญยิ่งใหญ่มากครับซึ่งวันนั้นมีเกจิดังๆทั่วประเทศนะครับผมนะมีทั้งม้ามีทั้งสิงโตนะครับมาโอ้ผมไม่สามารถที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังหมดเลยนะครับเพราะว่า ยิ่งใหญ่มากนะครับท่านสามารถติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม นะครับอ่ะช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับเรามารับชมเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับผมเนื้อผงนำฤกษ์พุทธคุณร้อยแปดว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณกันตลาดภูครับ
ครับผม
นี่คือด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมวลสารของเราเป็นยังไงบ้างครับ
มวลสารนี่นะครับ เราได้รับมอบมาจากท่านพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ
อือฮึ
เอ่อแล้วก็ยังมีเศษลักปิดทองที่ลอกจากองค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทร์นะครับ
อือหือ
เมื่อคราวบูรณะ
ครับ
ปฏิสังขรณ์หลวงพ่อ นะครับพระครูโบราณเนื้อดิน
ครับ อืม
จากใต้ฐานชุกชีหลวงพ่อเสือวัดบางแวก
ครับ
ครับผมแล้วก็ผงธูปดอกไม้บูชาพระจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็รวมถึงสายพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ
อือหือ ครับผม
ทั่วประเทศนะครับ ส่วนด้านหลังที่เห็นนี่นะครับ
อืม
จะฝังพลอยแดง
ฝังพลอยแดง
ทุกองค์นะครับ
อือหือสุดยอดมากๆเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ะมาที่พี่กุ้งเลยครับพี่
ครับผม
อ่ะว่าไปเลยครับพี่กุ้งของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราสร้างจำนวนนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ
อืมก็ถือ
เนื้อผมนำนำเลิกนี่แหละครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ครับผมเราจะกดโค้ดนาฬิชาลงไปเลยนะครับ
ครับผม นะครับ
โค้ดตรงนี้ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับจะกดโค้ดลงไปเลย สร้างมาเยอะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ
ไม่เยอะ โอ้โหนะครับผมนี่คือเนื้อผงนำฤกษ์พุทธคุณร้อยแปดนะครับซึ่งมวลสารนั้นก็คือนี่คือส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ครับผม
อ่านี่คือส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ท่านก็ยังไปติดตามนะ ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างหรือว่าพิธีกรรมในการปลูกเสก
ใช่ครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม นะครับซึ่งเหรียญทุกรุ่นทุกเนื้อนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีนะครับนี่คือสิ่งดีๆครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ได้มอบให้แก่ท่านนะครับอ่ะท่านผู้ชมก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณฟรีนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ได้รังสรรค์ขึ้นมาจากนายห้างวิทย์วารุณและเฮียโต Wat Arun นะครับเพื่อเป็นของขวัญและสิ่งดีๆมอบให้กับประชาชนทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะได้มีของดีๆไว้ห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตลอดไปนะครับผมและยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณฟรีย้ำนะครับว่าเราแจกฟรีตลอดสี่วาระตลอดปีห้าแปดนี้ ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอม ยูทูบ ครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกระฉ่อนคลิปเด็ดนะครับอ่ะช่วงนี้ สวัสดีครับ